หมอชิดใหม่ครับไฉไลกว่าเดิม กำลังจะเดินทางแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆมาฝาก ไปแล้วครับ มาเติมพลังก่อนขึ้นภูกระดึงนะครับ เมื่อกี้ได้จ่ายค่าเช่าเต็นท์แล้วก็ลูกหาบเรียบร้อยแล้วก็เลยมาทานข้าวก่อน เดี๋ยวจะรอขึ้นสักแปดโมงนะครับ ไม่รีบ ข้าวต้มนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะดำเนินการเดินขึ้นครับวันนี้อากาศค่อนข้างท้องฟ้าหม่นๆ ไม่ร้อนแต่อาจจะอบอ้าว อาจจะมีฝนในช่วงเย็นได้ เราไปดูกันครับว่าเย็นนี้จะเป็นยังไง ไปกันครับ บรรยากาศเข้ามาด้านในนะครับ ดูชุ่มชื้นตั้งแต่เมื่อคืนฝนตก บรรยากาศลูกหาบช่วงนี้ยังมีนะครับ ลูกหาบ ไปครับเราเข้าไป นมัสการองค์พระพุทธรูป เรานมัสการองค์พระพุทธรูปเสร็จนะครับเราก็มากราบ ศาลเจ้าปู่ภูกระดึง นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล และ กำลังจะเดินขึ้นภูกระดึงแล้วนะครับ วันนี้ อากาศค่อนข้างปรวนแปร ในเดือนพฤศจิกาฝนตกครับ นะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเละไหม นะครับตามกันไปดู ในความเหนื่อยล้ายังมีความงดงามอยู่ด้านหลังเสมอครับ เจอเส้นทางบันไดนรกแล้วครับ ตัวทำลายเก่าชั้นดี ไกลมากเลย เดี๋ยวเราไปทางนี้ครับตามลูกหาบไป เดินสบายหน่อย ตรงนี้คือเส้นทาง ไม่ว่ามือเก่ามือใหม่คุณหลีกเลี่ยงนะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ เส้นทางก่อนจะถึงซำแฮก ชันขึ้นเรื่อยๆครับ ตรงนี้คือจุดชมวิวตรงซำแฮก นะครับ ขึ้นมาถึงซำแฮกแล้วเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ ปีที่แล้วยังทำรั้วกั้นอยู่เลยปีนี้ก็เข้ามาถ่ายได้แล้ว แตงโมแตงโม
เอาน้ำแข็งใส่
มา ซำแฮกต้องกินแตงโม บรรยากาศร้านค้าบนซำแฮกครับ อันนี้คือเส้นทางเลยซำแฮกมานะครับ ก็จะแฉะเล็กน้อย ไม่น้อยอะนะเมื่อวานฝนตกหนัก แต่ยังพอเดินได้ ถึงซัมบอนแล้วครับ ห่างไปอีกสามกิโลกว่าๆ มาถึงซัมกกกอกแล้วครับ มาถึงซัม กอสางแล้วครับ แวะพักกินไอติมกันก่อน ถึงผ่านพรานแปรครับ อีกสองกิโลกว่าๆมาดู มาถึงซัมกกว่าแล้วครับ ถึงบันไดหิน โหบันไดชันล้วนๆครับ ไปแล้วนะครับ ซัมกกไผ่ ถึงจุดสกัดซัมกกโดนแล้วนะครับ อีก อีกกิโลกว่าๆก็ถึงแล้ว ซ้ำแค่แล้วนะครับซ้ำสุดท้าย เดี๋ยวถึงตรงนี้ต้องปีน แล้วก็เจอบันได สู้ๆถึงแล้วครับประตูกาลเวลา รอดกันรอดกัน แวบ หายตัว ถึงแล้วบันไดลิงชิงขึ้นหน้าผา อีกอึดใจเดียวครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงหลังแปแล้วนะครับ ขึ้นตั้งแต่แปดโมงเช้า มาถึง บ่ายสามโมงสิบนาที ข้างบนอากาศดีมากเลยแดดออกด้วย มาถึงศาลเจ้าปู่ผาคำแล้วครับ อันนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ เข้ามาไหว้ เจ้าปู่ผาคำนะครับศาลเจ้าปู่ผาคำ เดี๋ยวหลังจากไหว้เสร็จแล้วนี่กำลังจะเดินไป ศูนย์นักท่องเที่ยววังกวางเดี๋ยว จะไปรับ เครื่องนอนแล้วก็ไปที่เต็นท์เราเลยครับ ป่านนี้ลูกหาบมาถึงแล้ว <laughs> วันนี้ช้าไปนิดนึง ไปครับ วันนี้เรานอนเต็นท์นี้นะครับ เต็นท์ที่สี่สิบสี่ เปลี่ยนโซน มาอยู่ฝั่งสนามหญ้าด้านนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆเต็นท์กระโจมเลย ปีที่แล้ว นู่น นอนเต็นท์ฝั่งนู้น ลมแรงมากครับโหอากาศดีสดชื่น เช้านี้ที่อ่างเก็บน้ำไพรัต ทานชัย บนภูกระดึง สวยไหมครับ หลังจากเติมพลังเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเที่ยว สายน้ำตกกัน ไปดูกันว่าเราจะไปน้ำตก กันไหนกันบ้างนะครับ มันจะมีน้ำตกเพชรพบ น้ำตกโผนพบ น้ำตกเพ็ญพบใหม่ น้ำตกวังกวาง แล้วก็ น้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ ตอนนี้ออก ออกสำรวจธรรมชาติ ในเวลา เริ่มต้นที่เวลาเก้าโมง ตรงนะครับ ก็กลับมาอีกทีก็ เย็นๆเกือบหกโมงหรือทุ่มหนึ่งนะครับ ไปกันครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงสะพานที่จะเป็นช่วงต่อเข้าป่าไปดูน้ำตกกันนะครับ ปกติ ถ้ามาเดือนพฤศจิกาประมาณนี้ครับกลางเดือนพฤศจิกาน้ำจะไม่เยอะขนาดนี้ นะครับ แต่เมื่อคืนวันเสาร์ฝนตกหนักมากทำให้มีน้ำ น้ำเยอะเลยครับปกติจะแห้งเกือบแห้ง เพราะฉะนั้นน้ำตก น้ำน่าจะมีเยอะแน่นอนเราไปดูกันครับ นี่ครับ มาถึงลวดขึง กันช้าง เราก็จะลอดไปนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีกระแสไฟไหม ลองเอาลิ้นแตะดูนะครับ <laughs> เพื่อนผมเขาบอกไว้ มันเงียบเหงา อาจจะมีผมเดินอยู่คนเดียว ต้องระวังช้างสองข้างทางเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับ เรามาดี มันก็จะมีอะไรดีๆ ให้เรากลับมา Let's go!
นี่คือน้ำตกวังกวางนะครับ ปกติเราไม่ได้ลงมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามาเดือนพฤศจิกาเวลาเนี้ยน้ำจะไม่มีแล้วมันจะแห้ง แต่นี้โชคดีนะครับเมื่อวันเสาร์ฝนตกวันนี้เลยได้ลงมาได้เก็บความงามมาให้เพื่อนๆ ถึงทางแยกแล้วนะครับ ใครที่ คิดว่าตัวเองไม่ไหว ก็เลี้ยวกลับด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อไปทางองค์พระพุทธเมตตานะครับจะมีป้ายบอก อันนี้ ส่วนใครที่ไหวจะเข้าไปดูน้ำตกในป่านะครับไปทางขวาเลยครับ เราไปทางนี้กันครับ มาถึงน้ำตกเพ็ญพบใหม่แล้วครับวันนี้น้ำเยอะด้วย ตอนนี้เราเดินมาถึงน้ำตกเพ็ญพบนะครับน้ำเยอะมากสวยเหลือเกิน เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ ด้านบนของน้ำตกเพ็ญพบนะครับ ไหลลงไปข้างล่าง สวยงามมากครับเพื่อนๆอันนี้คือน้ำตกเพ็ญพบใหม่นะครับเดินลงมาข้างล่างนะครับ เดินมาผ่านเส้นทางจะมีทางลงอยู่ขวามือต้องมองสังเกตดีๆ บางคนจะเดินผ่านเลย ตรงนี้คือทางลงน้ำตกเพ็ญพบนะครับ ซึ่งเอ่อไม่ค่อยมีใครลงไปเพราะว่ามันต้องลุยน้ำ ไม่ได้ใส่ รองเท้าที่กันน้ำลึกได้ ตัวสุดปลายนู่นนะครับ จะมีน้ำตกลงไปมีทางเดินอยู่ขวามือ ถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วนะครับ ลงมาข้างล่างถ่าย สวยงามมากน้ำเยอะตรงนี้ ตอนนี้อยู่ทุ่งหญ้านะครับกำลังจะทะลุผานาน้อย อากาศเย็นลมแรง ตอนนี้เดินมาถึงสระแก้วแล้วนะครับ น้ำเยอะปีนี้น้ำใสสมกับชื่อ สระแก้วนะครับ ไหลลอดสะพาน ฝั่งนี้ นะสังเกตน้ำเยอะมากปกติมันจะไม่เยอะขนาดนี้ นี่คือแนวต้นสนที่ถูกไฟไหม้ไฟไหม้ป่านะครับปีหกสอง ตอนนี้ กำลังเห็น ต้นสนจะออกใบใหม่ หลายต้นเลยครับ มันใช้เวลาฟื้นฟูนานมาก เส้นทางเดินกลับ อุทยานนะครับจากผาหมากดูก กลับที่พัก ความสวยงามของธรรมชาติ เช้าวันอังคาร ที่ผานกแอ่นมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน อากาศหนาวมาก ลมแรง สุดยอดมากสวยมากครับ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นจังเลย เดินกลับแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมาถึงองค์พระแก้วแล้วนะครับ หลังจากเรากราบองค์พระแก้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเติมพลังกัน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวริมผากันนะครับ ไปครับ ปีนี้น้ำเยอะนะครับ น้ำสายน้ำเส้นนี้ จะไหลผ่านทางเดินลงไปน้ำตกธารสวรรค์แล้วก็ไปน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับ น้ำใสมาก ทุ่งหญ้าในวันที่ฟ้าปลอดโปร่ง เห็นแดดอย่างนี้ลมเย็นนะครับ เส้นทางเดินไปสระอโนดาต อากาศเย็นสบาย เหมาะกับการเดินป่า มาคนเดียวเลยครับ ไม่มีใครเดินเลยครับ จักรยานก็ไม่มีครับ อยู่ที่สระอโนดาตนะครับ ตอนนี้ หลังจากฝนตกเมื่อสองวันที่แล้ว น้ำในสระอโนดาต ไหลเยอะมากเลยครับ น้ำใส กำลังสวยอยากให้มาเห็นด้วยตา ดูจาก คลิปนี้อาจจะไม่สวยเท่าของจริงนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงน้ำตกถ้ำสอเหนือแล้วนะครับ โอ้ยังสวยงามเหมือนเดิมมีมีละอองน้ำปะทะหน้าด้วย
เออได้
หล่มสักหรือว่าหมากดู
แล้วถ้าออกจากหลุมสักสักบ่ายสามได้ไหม ไปหมากดูดสี่โมง
กลัวจะกลัวจะไม่ทันสี่โมง
อืม
บ่ายสองเหรอคะ
สักบ่ายสองครึ่งเลย
โอเค
เออต้นยาของ
เพราะเราต้องแวะเกือบทุกผาครับ
โอ้เราต้องไปใต้รูปตีเตากัน
อ๋อ
อินเตา ใช
อื่ ม
ย้ายเกิน
บ่ายสองก็โอเคนี่เกดมาจ้ะ
ผาแดงครับ ผานี้ไม่ค่อยได้แวะกันเท่าไหร่ ผาแดงเป็นผาที่เงียบเหงาคนไม่ค่อยแวะ จุดสนใจก็มีวิวประมาณนี้ครับ มาถึงผาเหยียบเมฆแล้วนะครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บรรยากาศผาเหยียบเมฆนะครับ
ตรงนี้ดีกว่าวะ อ๋อเอากันเลยค่ะ
บรรยากาศของผานาน้อยครับ บรรยากาศผาจำศีลนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปผาหมากดูดนะครับ น่าจะถึงเวลาสี่โมงตามที่กำหนดไว้พอดี อากาศเย็น ลงเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศผาหมากดูกนะครับ รอพระอาทิตย์ตก ประมาณ ห้าโมงสี่สิบ พระอาทิตย์ตกแล้วครับ กำลังเดินกลับจากผาหมากดูด ไปที่พักนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับเราจะกลับเส้นผาหมากดูก ไปหลังแป ตอนนี้มาถึงผาหมากดูกแล้วครับ ใช้เวลาเดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ให้ดูบรรยากาศช่วงสายๆเช้าๆ คนไม่ค่อย เดินมาทางนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้เส้นหลังเนี่ยครับกลับไปหลังแปแล้วก็ลงภูกระดึง ต้นเมเปิลหลังแปนะครับ ยังไม่แดงเลยนะครับตอนนี้โหใบร่วงกลาวเลย ส่วนที่ใบเขียวก็ยังเขียวอยู่ยังไม่ถึงเวลาต้องมารอดูอีกทีเดือนธันวาครับใครขึ้นมาช่วย ดูด้วยว่าแดงทั้งต้นหรือยัง ตอนนี้มาถึงหลังแปแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางออกจาก ลานกางเต็นท์วังกวางมาถึงใช้เวลาเดินมาผาหมากดูกยี่สิบนาที แล้วจากผาหมากดูกมาหลังแป ประมาณครึ่งชั่วโมง มาถึงตอนนี้เก้าโมง เก้าโมงห้าสิบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวสักครู่เราจะลงแล้วครับพักมาห้านาที เดินลงจากภูลงไปสีฐานข้างล่าง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว พักผ่อน เพิ่มพลังใจให้กับตัวเองกลับไปลุยงานต่อครับ ปีนี้โชคดี ได้อากาศดีๆลมเย็นทั้งวันแล้วก็น้ำตกที่ไม่เคยเห็นน้ำก็ได้เห็น เดี๋ยวปีหน้าเราจะกลับมาใหม่นะครับเดือนนี้พฤศจิกายน ปีหกแปด อาทิตย์ที่สามของเดือน นี้เราจะแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ